เริ่มมีเงินก้อนแล้ว แต่ไม่อยากทำตัวเป็นหนูตกถังข้าวสาร อยากจะนำเงินก้อนนี้ไปต่อยอดในการลงทุนสร้างทรัพย์สิน หรือเราจะเคลียร์หนี้สินก่อนดี หรือจะแค่ใช้เพื่อซื้อความสุขก่อนดี เรามีวิธีในการวางแผนยังไง มาฟังได้ที่ Wealth Being Podcast episode นี้กันนะครับ
Wealth Being Podcast by Vantage Achieve Wealth Live Well.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Wealth Being Podcast Podcast ที่จะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้น คุณอยู่กับการเทพทวัฒน์ครับ ทุกท่านครับ episode นี้จะออกในวันที่ สิบ เมษายนครับ ซึ่งจะถือว่าเป็น episode ที่ส่งทุกท่านไปพักผ่อนในช่วงสงกรานต์กันเลยครับ แน่นอนครับว่าในช่วงของเดือนเมษายน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่บางบริษัทแจกโบนัสกับทุกท่านให้ไปใช้ในช่วงวันหยุดใช่ไหมครับ บางคนได้เงินมาเนี่ยเรารู้สึกไหมว่าเราจะมีไอเดียในการใช้เงินมากขึ้น คือหัวมันจะโล่งๆ เพราะหลายๆอย่างมันสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยเงินจริงๆครับ แต่สิ่งที่มันน่ากลัวก็คือการที่เราได้เงินก้อนมาเนี่ย หากว่าไม่วางแผนนะครับ เงินก้อนนั้นอาจจะหายไปในพริบตาได้เลย เช่นเดียวกัน วันนี้ก็เลยจะชวนทุกท่านมาคุยกันในเรื่องของการนำเงินก้อนไปต่อยอดยังไง แต่ละคนก็จะมีภาระมีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันถูกไหมครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันเนี่ย เมื่อมีเงินก้อนเข้ามาทุกคนคิดแล้วว่าอยากจะต่อยอดในทางไหนดี หรือเราจะแบ่งไปใช้บ้างแบบไหนดีใช่ไหมครับ ผมมีคำถาม checklist สักสามข้อให้ทุกท่านได้ไปลองคิดกันดูก่อนที่จะใช้เงินก้อนนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเงินก้อนนี้เราตั้งใจจะเอาไปทำอะไร บางคนนะครับได้โบนัสหรือมีเงินก้อนเก็บเข้ามาเนี่ยหกหลักเจ็ดหลักและยังไม่รู้เลยครับว่าจะนำเงินที่มีตรงนี้ไปใช้ยังไงดี เราจะเก็บหรือเราจะลงทุนดี คือก็มีความคิดเฉยๆว่าการนำเงินไปฝากในธนาคารเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่อยอดอะไรเยอะมาก หรืออาจจะแพ้เงินเฟ้อได้ในสักวันหนึ่งก็ได้ แต่ก็ไม่มีไอเดียไงครับว่าเราจะนำเงินตรงนี้ไปทำอะไรใช่ไหม อันดับแรกเนี่ยต้องมองที่เป้าหมายของเราก่อนว่าเงินก้อนนี้เนี่ยเราอยากจะมีเป้าหมายให้มันเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ เติบโตในทางไหน หรือแค่จะแบ่งมาใช้เฉยๆก็ไม่ผิดอะไรนะครับ แต่มันจะไป follow กับคำถามข้อที่สองครับ ก็คือเราต้องการเงินก้อนนี้ไปต่อยอดหรือใช้จ่ายให้มันหมดไปเฉยๆ หากว่าบางคนเลือกที่จะใช้จ่ายให้มันหมดไปเฉยๆ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะครับ เพราะเงินที่เราจะใช้มันคือเงินที่เราหามาจากตัวเรานั่นเอง แต่สำคัญของข้อที่สองนะครับ หากว่าคุณต้องการที่จะใช้เพื่อต่อยอดเนี่ย คุณต้องวางแผนให้ดี มีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในฝั่งของการที่อยากจะใช้เพื่อเสวยความสุขเนี่ย ให้เราคิดมาก่อนครับว่าเราจะใช้อย่างไม่คิด อ่า มันต่างกันไหมครับ คือการใช้โดยที่ไม่คิด มันคือการที่เราใช้แบบไม่มีสติ แต่การคิดมาแล้วว่าจะใช้อย่างไม่คิด มันคือการคิดมาก่อน step หนึ่งครับ ว่าจะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปซื้อความสุขให้กับตัวเอง ให้กับรางวัลตัวเอง มันจะทำให้เรานะครับ กรองได้ในระดับหนึ่งแล้วว่าเงินก้อนนี้เนี่ยใช้เพราะคิดมาแล้ว ไม่ใช่เพราะอารมณ์ชั่ววูบ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับหลายๆเคสเลยครับ ที่เราซื้อของมาปุ๊บ เราก็ไม่ได้อยากจะใช้มัน เราซื้อเสร็จปุ๊บ เราก็เสียดายเงินจังเลย ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกับคำถามที่สามเช่นเดียวกันครับ ก็คือ เราจะเสียดายไหมหากว่าเราใช้เงินก้อนนี้จนหมดไป หลายครั้งนะครับที่เราซื้อของมาแล้ว แล้วเราก็มาเสียดายเงินทีหลัง อาจจะใช้ได้ไม่คุ้มบ้าง หรือไม่ได้เหมาะกับเราจริงๆบ้าง ถ้าเป็นแค่เรื่องสิ่งของเนี่ยเราอาจจะมีความเสียดายแค่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้ลองนึกภาพตัวเองอีกสามเดือนข้างหน้าดูนะครับ ว่าถ้าสามเดือนข้างหน้ามีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วเราจำเป็นต้องใช้เงิน เผอิญว่าเราเคยมีเงินจำนวนนั้นที่พอจะคว้าโอกาสนั้นได้ แต่เราดันใช้มันหมดไปก่อน เราจะเสียดายมันไหม ถ้ามันมีโอกาสเข้ามาแบบนั้นเนี่ย เราก็คงจะจี๊ดใจอยู่ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ รู้งี้นะ ไม่น่าซื้อของนี้เลย เราอาจจะได้คว้าโอกาสตรงนี้ไปแล้วก็ได้ หากว่าท่านถามสามคำถามนี้ก่อนที่จะใช้เงินก้อนนะครับ ก็พอที่จะฟิลเตอร์ความโลภของเราได้ในระดับหนึ่ง และทำให้เราใช้เงินก้อนนี้ได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนครับ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ผิดพลาดในเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยหาเงินได้น้อยนะ แต่มันเป็นเพราะว่าเขาหาเงินได้ แต่ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ในการใช้จ่ายครับ พอมีเงินเข้ามา ก็เริ่มมองหาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ อยากจะซื้อรถเพิ่ม อยากจะเปลี่ยนบ้านให้มันใหญ่ขึ้น มองดูแล้วเนี่ยมันดูเป็นเรื่องผิวเผินนะครับ ในการที่เราจะให้รางวัลตัวเองบ้าง แต่ความน่ากลัวของมันก็คือเราจะติดกับดักความสุขเล็กๆได้ครับ ซึ่งมันกลายเป็นว่าเราเนี่ยลึกๆแล้วมันไม่ใช่การซื้อความสุข แต่มันอาจจะเป็นการซื้อภาระในระยะยาวก็ได้ครับ เพราะหากว่าคุณยังใช้แรงในการทำงานอยู่ หรือเปอร์เซ็นต์ในการผ่อนเนี่ยมันอาจจะหมิ่นเหม่ทำให้ใช้ชีวิตลำบากไปนิดนึง สุดท้ายนะครับ เราจะไม่มีอิสรภาพเรื่องการเงิน เพราะเราก็ต้องทำงานหนักหาเงินมาผ่อนสิ่งที่เราซื้อไปเรื่อยๆครับ แต่แน่นอนครับว่าเงื่อนไขในการซื้อบ้านซื้อรถแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะ เพียงแต่ว่าหากว่าเราวางแผนให้ดีครับ มีการใช้จ่ายอย่างพอประมาณ ผ่อนแล้วชีวิตประจำวันไม่เดือดร้อน การซื้อบ้านซื้อรถก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้เงินอีกต่อไปครับ คราวนี้เรามาดู framework ในการแบ่งเงินก้อนให้ใช้ยังไงแบบคุ้มค่า และก็ไม่เสี่ยงกันนะครับ เราจะแบ่งเป็นสามก้อนด้วยกันนะครับ คือ สามสิบ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ โดยที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเราจะนำไปใช้กับสิ่งที่ใช้แล้วชีวิตดีขึ้น อย่างเช่น ซื้อของที่เราอยากจะได้มานาน เป็นการให้รางวัลตัวเองเล็กๆก็ได้ครับ หรือพาคนที่บ้านไปทานข้าว หรือแม้กระทั่งจองทริปไปเที่ยวต่างประเทศ ให้อยู่ในงบประมาณที่เราพอใจนะครับ ซึ่งการที่เราแบ่งตรงนี้ไว้เนี่ย มันจะทำให้เราไม่มีความทุกข์ในการเก็บเงิน และก็ยังสามารถเก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางได้ด้วยครับ แต่สิ่งสำคัญคือหากว่าเราใช้จนหมดแล้วนะครับ เราควรจะมีวินัยในการพอประมาณค่าใช้จ่ายตรงนี้ดีๆ เพราะหากว่าคุณใช้จนหมดแล้ว โอกาสที่คุณจะกลับมารักษาวินัยในจุดนี้ มันจะยากกว่าเดิมครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองครับ คือการเก็บเป็นทางสำรองในชีวิต ก็คือเอาไว้ใช้จ่ายฉุกเฉินนั่นเอง บัญชีก้อนนี้นะครับ ควรไปอยู่ในบัญชีที่สามารถถอนได้เร็ว แต่ไม่ใช่ว่าเราจะถอนออกมาทุกเวลานะครับ เอ ไอ อะก็ฉุกเฉิน แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าอุบัติเหตุในการใช้เงินของทุกคนเนี่ยมันมีเข้ามาอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเสีย สุขภาพไม่ดี หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เราไม่ได้วางแผนไว้ เราจำเป็นต้องใช้ เรามีการแบ่งไว้แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินก้อนนี้นะครับ เมื่อถึงวันที่ต้องใช้เงินหรือฟ้าฝนไม่เป็นใจ ชีวิตเราก็จะไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นครับ และสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นำไปต่อยอดในความมั่นคงครับ เราจะแบ่งเงินเก็บส่วนนี้ไว้เยอะที่สุดเลย เพราะว่ามันจะส่งผลต่อชีวิตของคุณในระยะยาวครับ อาจจะนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวม หุ้น หรือสินทรัพย์ต่างๆที่คุณมีความชำนาญ หรือการซื้อหนังสือ การ take course เรียนเพื่อ upskill ให้เรามีเงินเพิ่ม ก็สามารถใช้เงินก้อนนี้เข้ามาได้ครับ สิ่งที่ทุกท่านต้องเข้าใจกับเงินก้อนนี้ก็คือ มันอาจจะไม่ทำให้คุณรวยเร็วครับ แต่เงินก้อนนี้จะส่งผลทำให้เราไม่ต้องหาเงินไปทั้งชีวิต สุดท้ายนะครับ หากทุกท่านรู้ใจตัวเองดี และรู้ status ของตัวเองดีครับ จะมีสติในการนำเงินก้อนนี้ไปบริหารต่อยอดตามที่คุณต้องการได้ เราสามารถใช้เงินที่เราหาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ แต่สุดท้ายแล้วอนาคตคือสิ่งที่เราต้องเลือกเอง ซึ่งแน่นอนครับว่า Vantage ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มครับ ที่ช่วยให้ทุกท่านสามารถนำเงินก้อนไปต่อยอดเป็นโอกาสที่ดีกว่าในอนาคตได้ครับ เพราะเราเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงิน ทองคำ คริปโตเคอเรนซี หรือสินค้าโภคภัณฑ์ หากว่าทุกท่านบริหารความเสี่ยงได้ดีและมีความรู้นะครับ นี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณสามารถต่อยอดอนาคตของคุณได้ดีมากๆเลยครับ ก่อนที่จะจบ episode นี้ครับ และก็ส่งทุกท่านไปพักผ่อนในวันหยุดยาวครับ ผมอยากจะฝากไว้ว่าเงินก้อนที่ดีต้องเป็นเงินที่ให้อิสรภาพเรามากขึ้น ไม่ใช่เงินที่ต้องมาจำกัดอิสรภาพของเรา และเพิ่มภาระให้กับเราจนต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อรักษาสิ่งที่เราซื้อไว้เพราะอารมณ์ ขอบคุณที่รับฟัง Wealth Being Podcast สวัสดีครับ